สวัสดีครับเพื่อนๆผมก้อง Ezy Fit ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีเดินให้ครบ สองหมื่น ก้าวใน หนึ่ง วันนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับถึงเดินครบนะ ก็การเดินนะครับมีข้อดีคือได้ใช้พลังงานมากขึ้นได้ burn ไขมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใช้พลังงานมากขึ้นนะหลักๆนะ ผมเนี่ยจะแบ่งนะครับการเดินเป็นช่วงเช้านะครับ ตื่นมาตีห้าเนี่ยก่อนผมไปทำงานผมจะมาเดินแล้วนะครับ สัก สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ก้าวนะครับ ใช่ แล้วทีนี้ผมก็ไปทำงานนะครับ พอไปทำงานผมก็ไปเอากับข้าวก่อนที่โรงอาหาร แล้วก็มาเดินก่อนทำงานจริงนะครับ เดินรอบสนามฟุตบอลนะครับ ได้อีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้า ถึง ห้าพัน นะครับ ก็แล้วแต่วันนะ วันไหนเดินเร็วก็จะได้จำนวนก้าวเยอะนะครับ ก็จะเก็บได้เยอะเนาะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ พอตกช่วงพักเบรกระหว่างวัน สิบ โมงนะครับ ผมก็จะมาเดินอีกนะครับ คือเรานั่งนานแล้ว เราออกมาเดินสักหน่อยจะดีกว่านะครับ คือมามินิมาร์ทนะครับ ก็เก็บไปอีกเกือบ พันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้ไปเรื่อยนะครับ แล้วพอจะพักเบรกเนี่ย จะกินข้าวเนี่ย อ่ะ ผมก็มาเช็คแล้ว ผมได้ไป แปดพัน แล้วเนาะ เออ ก็มาครึ่งทางแล้ว ใกล้จะครึ่งทางแล้ว ผมก็ไปเดินตอนเที่ยงอีกนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ คือหลังจากกินข้าวเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรหนักอยู่แล้วเนาะ เราก็มาเดินนะครับ เดินรอบโรงงาน เดินไปจุดนั้นจุดนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาที่เราเหลืออยู่นะครับ ก็ได้ไปอีกประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับ พอมาตกเบรกบ่ายสามผมก็มาเดินอีกนะครับ ผมก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เลย คือมาเดินเรื่อยๆเลยนะครับ เดินไปซื้อมินิมาร์ทของกิน ซื้อของกินที่มินิมาร์ทอีกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็มานั่งกินชิวๆ โอ้ อร่อยมากนะครับผม คือแบบทำไปแบบชิวๆเนาะ พอเลิกงานห้าโมงครึ่งนะครับ ผมก็เดินกลับอีกใช่ไหมครับ ผมก็ อ่ะ โอเค เก็บระยะก้าวได้อีกตอนขาเดินกลับนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็นั่งรถกลับบ้านชิวๆ ไปดูวิวนะครับ พอกลับมาถึงบ้านเล่นกับลูกอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่ะ ลูกเข้านอน ผมก็มาใช้เวลาว่างก็เดินอีกนะครับ ตอนนี้ผมทำไป หกหมื่นหกพันเก้า กว่าๆแล้ว ผมก็เหลืออีกแค่ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ เนี่ย ผมก็มาเดินเก็บอีกก่อนนอนนะครับผม เก็บอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ อีก สามพัน กว่าๆเนี่ยไม่นานนะครับ พอเดินไปเดินมาในบ้านเดินอยู่กับที่นะครับ บางทีมันหนาวผมก็เดินในบ้านนะ วันไหนมันไม่หนาวผมก็ออกไปเดินข้างนอกนะครับ อ่ะ ซึ่งก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็เดินเสร็จไปตอนสอง อ่ะ สี่ทุ่มเกือบครึ่งนะครับ สองหมื่นสามร้อย กว่าก้าว อ่ะ พอดีเลยได้เป้าหมายแล้วครับ แล้วเรามาดูกันว่าเดินวันละ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย มันจะ burn ไปกี่แคลอรี่นะครับ เราเข้ามาในแอปเลยนะครับ ผมก็บันทึกไว้ตลอดนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเดินได้ สี่ วันแล้วนะครับ ผมจะพาดูนะครับว่าเดินเนี่ย ผมเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะ วันนี้วันศุกร์นะครับ ผมอัดคลิปนะ ผมก็ยังเดินอยู่นะครับ มาดูวันจันทร์นะครับ ผมเดินไป สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเนาะ burn ไปตั้ง หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่เนี่ย วันอังคารก็ สองหมื่น กว่าเหมือนกัน burn ไป พันสี่ร้อย เกือบ พันห้าร้อย เลย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ วันพุธเนี่ยเดินไป สองหมื่น นิดๆก็ burn ไป พันสี่ร้อย นะครับ พอวันพฤหัส สองหมื่น กว่าเหมือนกันก็ burn ไป พันห้าร้อย นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบ ไปออกกำลังกายหรือว่าอะไรเงี้ย เป็นการ cardio โซนสองเบาๆของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆเลือก cardio ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง วิถีชีวิตบริบทชีวิตของตัวเองได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไอเดียผมเนี่ยไปประยุกต์ปรับใช้ก็ได้นะครับ แบ่งการเดินออกไปนะครับ ช่วงแรกอาจจะไม่เดินแบบผมก็ได้นะ อาจจะวันละ ห้าพัน ก้าวพอเราทำได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำต่อเนื่องได้แล้วนะครับ เราค่อยๆเพิ่มจำนวนเป็น เจ็ดพัน บ้าง หมื่นหนึ่ง อ่า หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นห้า อ่า แล้วก็ สองหมื่น นะครับ อันนี้ก็แบ่งได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลา อ่า เบรกว่างระหว่างงานเหมือนผมอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็อาจจะไปเดินตอนเช้า หรือว่าเดินตอนเย็นไปเลยทีเดียว อันนี้ก็แบ่งๆดูนะครับ เอาตามความเหมาะสมของเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ากับบริบทชีวิตนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือหาอะไรที่มันเข้ากับชีวิตเราแล้วทำได้นานนะครับ มันจะทำได้นานถึงเป้าหมายด้วยนะครับ สู้ๆเพื่อนๆ และก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์คือ เราควรจะดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับ ว่าเราควรจะกินแบบไหน คุมอาหารยังไง ไดเอทยังไงนะครับ วิธีที่เราใช้สัดส่วนเป็นยังไงนะครับ ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นการกินคาร์บ โปรตีน ไขมัน หรือว่าผัก วิตามินอะไรเงี้ย คือเรากินให้หลากหลายเข้าไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกินให้แบบเป๊ะมากๆก็ได้ ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องเป๊ะที่สุดก็ได้ แต่ขอแบบกินให้มันถูกต้องนะครับ กินให้มันตามแผนของเรานะครับ เพื่อให้เราเดิน cardio เนี่ยไม่เสียเปล่านะครับ คือไม่ใช่ว่าเราไปกินแหลกนะ ถ้าเราไปกินแหลกนู่นนี่นั่นแคลเกินเนี่ย เดินให้ตาย สามหมื่นเก้าพัน เนี่ย น้ำหนักหรือไขมันเนี่ยมันก็ไม่หายไปนะครับผม ก็เลยไม่อยากให้หาทำให้มันเสียเวลานะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยไม่แนะนำนะครับ ควรจะทำตาม diet ตาม plan ของเรานะครับ เพื่อให้ถึงเป้าหมายแล้วก็ยั่งยืนลดไขมันอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสู้ๆนะ สวัสดีครับ